สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครัวอิ่มพุงกางกับพี่เป้นะคะ วันนี้พี่เป้มีตัวเลขสวยๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคย ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาตัวเลขสวยๆมาฝากค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังการลงทุนมีความเสี่ยงสูง เมื่อมีผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งนะคะ ได้ไปกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็ได้ถ่ายรูป แล้วก็มีคนชี้ขึ้นไปบนฟ้าว่าเฮ้ยตัวเลขปรากฏบนฟ้านะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ที่วงกลมสีแดงนะคะ เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างชัดมาก อันนี้ก็อยู่ที่สายตาใครสายตามันนะคะ ว่าใครเห็นเป็นเลขตัวไหน สำหรับพี่เป้เห็นเลขศูนย์นะ เลขศูนย์จะเด่นมากนะคะ ใครเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะคะ เราไปดูคอมเมนต์ชาวเน็ตกันค่ะ ว่าทุกคนเห็นเป็นตัวไหนบ้าง บางคนเห็น หกสี่ศูนย์ ปังปังสาธุ บางท่านเห็นเป็น ศูนย์สี่แปด ปังปังสาธุ บางท่านเห็นเป็น แปดสี่ศูนย์ อ่ะ อันนี้ก็สุดแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านนะคะ ชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เป้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ